อ้าวทีนี้มาดูข้อที่สอง
สำคัญมาก
สำคัญ
มุกเก่าโคตรสมบัติของฟังก์ชันลอการิทึม
ครับผม
โอ้ ตกใจ สิบข้อนี้จำให้แม่นสำคัญทุกข้อ
อ่าฮะ จ้า
จำไม่ได้มึงทำมาต่อแล้วต่อยอดไม่ได้เลยโอเคไหม
จ้า
แป๊กเลยบอดทั้งเรื่องเลย
จำให้ดี เดี๋ยวเรามาว่าทีละข้อเลย
อ่าฮะ
ข้อแรกจำนะ ถ้าเกิดข้างหลัง A โต๊ะฐานก็ A หลังล็อกกับฐานล็อกเหมือนกันตอบหนึ่ง
ครับ
จบ
ครับ
จ้า
ยกยกตัวอย่างให้ดูหน่อยป่ะได้ป่ะเช่นอะไรอ่ะ
ตอบ ล็อกล็อกล็อกสองฐานสอง
โอ้
ตอบหนึ่งจบ
ไอไอไออ่อน
ล็อกสามฐานสามก็หนึ่งอ๋อ
โอ้ย ก็หนึ่งเนี่ยก็มันเหมือนกันอ่ะก็หนึ่ง
ล็อกหนึ่งฐานหนึ่ง
ล็อกฮะล็อกหนึ่งฐานหนึ่ง
ล็อกหนึ่งฐานหนึ่ง
ฐานเป็นหนึ่งได้ไหม
ใช่ใช่เพราะ A เนี่ยห้ามเท่ากับหนึ่งครับลูกพี่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
บอกแล้วว่าต้องคือไม่ใช่ว่าใครเจอแม่งเหมือนกันตอบหนึ่งตลอดไม่ได้นะเพราะว่าเราบอกแล้วว่าฐานต้องเป็นไง
ครับ ต้องไม่เท่ากับหนึ่ง
ต้องไม่เท่าหนึ่งเราต้องเป็นบวกด้วย
ต้องเป็นบวกด้วย
อ่าจ้า
เออ โอเคนะ
ครับผม
ต่อไปเจอล็อกหนึ่งฐานเฮียได้เป็นศูนย์ตลอด
อ่าจ้า
อ๋อ
โอเคนะ
ครับ
ต่อไป ถ้าเกิดเจออย่างนี้เป็นล็อกฐาน A แล้วข้างหลังเนี่ย m กับ n คูณกันอยู่
ครับ
เราบอกว่าแยกได้แยกเป็นบวกได้จากผลจากได้คูณกันแยกเป็น
บวก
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 ก็คือเป็นล็อก m ฐาน a
บวกกับล็อก n ฐาน a
N ฐาน A
บวกกับล็อก n ฐาน a
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูในโจทย์จะมีให้หมดเลย
อ่าจ้า
ครับ
ตรงนี้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยพยายามจำให้ทุกข้อก่อน
จ้า
เมื่อกี้คูณ
คูณเป็นบวก
บวก ถ้าหารก็เป็นลบแค่นี้เอง
เป็นลบ
ง่าย
ออกก็แยกแยกมาเหมือน
งาบ
สังเกต
เดิม
ใช่มันเหมือนเดิม
โอเคครับ
มีอะไรเลย อ่ะต่อไปจะเห็นอันนี้คือล็อก b กำลัง n คือ b กำลัง n เนี่ยอยู่หลังล็อก
อ่าฮะ
เขาบอกว่าเจออย่างเงี้ยตกกำลัง n มาข้างหน้าได้เลย
อ๋อไปคูณหน้าล็อก
อ๋อ
เออไปคูณข้างหน้าล็อกได้เลย
ข้างหลังก็เหลือเป็นล็อก b ฐาน a
คือเหมือนเดิมแค่เอา n โยกไปอยู่ข้างหน้าล็อก
จ้า
ได้เลย
เฮ้ยอ่
อ่าฮะ
โอเคนะอัน
ะ
จ้า
ต่อไปเมื่อกี้ n แม่งอยู่บน b ไว้คราวนี้ n อยู่บน a บ้าง
อยู่บนฐาน
อ่าฮะ
อยู่บนฐานเขาบอกทำอย่างนี้ก็คืออันนี้ตกได้เหมือนกันแต่ตกมาต้องอยู่ข้าง
จ้าอยู่ข้างใต้
ข้างล่าง
อ๋อมุดมุด
อ๋อไปมุดอยู่ข้างล่าง
เออก็ตอนแรกมันอยู่ข้างบนตกมาก็อยู่ข้างบน
อ๋อไปอยู่ข้างหน้า
เออพอถ้าอยู่ข้างล่างตกไปก็
ครับ มุดอยู่ข้างใต้
อ๋
เออข้างล่าง
อ
อยาก
โอเคไหมข้างหลังก็เหมือนเดิม
๋อ
ยาก
ง่าย
จ้าจ้า
ผม
ต่อไปถ้าเกิดเราเจอล็อก m ฐาน n
ครับ
แยกล่างล็อก
แยกเลยแยกได้เลยแยก m กับ n เนี่ยแยกจากกันได้เลย
อ๋อ M ก็ไปเป็นล็อกข้างบน
ครับ
ใช่ส่วนก็มันอยู่ข้างบนก็เป็นล็อกข้างบน
อ่าจ้า
n อยู่ข้างล่างก็เป็นล็อกข้างล่างแต่ถ้าแยกออกมาแล้วเนี่ยฐาน
ล็อกข้างล่าง ต้องมีฐาน
ต้องมีฐานคือล็อกทุกตัวมีฐานหมด
ครับ
โอเคไหมแล้วตัวแยกมาฐานต้องเหมือนกัน
อ่า ต้องเหมือนกันฐานอะไร
ครับ
ต้องเหมือนกันอะไร
ก็ได้
อะไรโอ้ย
ก็ได้ต้องเหมือนกัน โอเคไหม
โอ
เอาพี่จ่าลองดูเอา
้เด็ดเด็ดเด็ด
อ่ะ
เรื่องล็อกสามฐานสอง
อ่ะสมมติเราสามกับสอง
อ่าเราก็แยกเป็นล็อกสาม
ล็อกสามอยากได้ฐานห้าก็บอกว่าแยกอย่างนี้ก่อนก็คือตัวบนอยู่บนตัวล่างอยู่ล่าง
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วฐานอะไรก็ได้อยากได้เลขห้าใส่ห้ากับห้า
เฮ้ย
อ่า
อ๋อแต่ต้องเหมือนกัน
ต้องเหมือนกันอยากได้เจ็ดก็ใส่เจ็ด
เด็ด
เจ็ดกับเจ็ด
กับเจ็ดก็จบ
เฮ้ยอ่ะ
โอเคไหม
อ๋อแล้วถ้าเกิดมีคนไม่ใส่บอกว่าไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่ได้แต่ให้รู้ไว้ว่าไอ้แบบนี้ที่เขาเขียนเนี่ยจำไว้เลยว่าถ้าเกิดฐานเป็นเลขสิบ เขาจะไม่ใส่
ครับผม อ๋อ
อ๋ แสดงว่าตรงนี้หมายความว่ามันคือฐานอะไร
เออฐานสิบคือ
ฐานสิบ
ฐานสิบ
บางคนแม่งเจอ log สอง log สามไอ้เหี้ยไม่เจอฐานเอางงบอกพี่จ่าสอนผิดไม่ใช่มึงโง่ มึงไม่ได้ผิดเลยมึงโง่
อ๋อ พี่จ่าพี่จ่าบอก log สองเนี่ยที่แท้มันก็คือมีค่าเท่ากับ log สอง
ฮะ log สองฐานอะไร
ฐานสิบ
ฐานสิบ
เออเขารู้ทั้งโลกยกเว้นมึงอ่ะ
อ๋อเขาไม่เขียนกัน
เออรู้ทั้งโลกอ่ะมึงมึงไม่รู้คนเดียว
โอเคเข้าใจละ
พี่ปานไม่รู้ด้วย
โอเคไหมตามนี้นะ
โอเค
อันต่อไปบอกว่าคราวนี้เป็น log A ฐาน
อ่ะฮะ
B
อ่ะ
ยาก
เขาบอกว่าคราวนี้เนี่ยไม่อยากแยกไว้แต่อยากสลับที่สลับได้สลับ
จ้า อ่ะฮะ
A กับ B ได้เลยแต่ว่ามึงต้องโยกเนี่ยไปอยู่ข้างล่างเป็นเศษส่วน
อ๋อจ้าจ้า
อ๋อ
โอเคไหม
เข้าใจละ
โยกอยู่ข้างล่าง
ครับผม
อ่ะฮะ
อันต่อไป ตัวนี้
เอ
มี A แม่งยกกำลัง log B ฐาน A
ครับผม
หมายความว่าฐานของคือตัว A
จ้า
ตัวนี้เขาเรียกว่าฐานเลขยกกำลัง
ครับ
จ้า
ตัว A เหมือนกัน
ครับ
ฐานยกกำลังฐาน log เหมือนกันตัดแม่งทิ้งไปเลยตอบตัว B เลย
เฮ้ยอ่ะ
โอเคไหม
โอเคโอเค
ตกใจอะไรนะ
เด็ดเด็ดเด็ด
อ๋อเด็ด
อ่ะฮะ
ชอบชอบ
เด็ดโอเคชอบชอบ
จ้าจ้า
อันต่อไปเขาบอกว่า
มันน่าพิศวงดี
<coughs> คราวนี้แม่งไม่เหมือนกันแม่แต่มันอยากเปลี่ยนรูปทำได้ N กับ M สับที่ได้เลย
เฮ้ยช่า
อ่ะฮะ
มีได้เลยเหรอ
ได้เลยเหรอ
ได้สับที่ได้เลยก็จะกลายเป็นว่าจาก
บ้า
M ตอนแรกอยู่หลัง log มาอยู่เป็นฐานแทน
เฮ้ย
อ่ะฮะจ้า
แล้วจาก M ที่อยู่ฐานตอนแรกก็ขึ้นไปแทนที่ M
อุ้ยยา
โอเคไหมสับที่ได้เลย
อันนี้ต้องจำให้ได้หมดเลย
จำทุกข้อสิบข้อจำให้หมด
ข้อระบาด
อู้
ข้อระบาดจำไม่ได้มึงรีบย้อนกลับไปจำเลยนะมึงฟังใหม่ทีเลยแต่ละข้อเนี่ย
ใช่ใช่ข้อระบาดอันนี้ถามจริงถามจริงใครดูต้องถาม
ทำจริง อันนี้เด็ดอันนี้
ตอบ
คืออันนี้
ต้องถาม
ไม่ได้เลย
คือต้องแบบต้องได้อันนี้อะไม่งั้นบอดเลยใช่ปะ
ถ้ามึงไม่ได้เฮียเนี่ยมึงทำอะไรต่อของเราไม่ได้ละจบอนาคตมึงดับ
บอดแดงเลย โอ้โห
จริง
ปวดอนาคตเลยเนี่ย
มึงมึงหมดจริงอ้าว